ຂໍກາບສະບາຍດີ ດຽວມື້ນີ້ບ່າວເດດຊິພາໄປເບິ່ງວັດປ່າຖ້ຳເຈຍ ຊິເປັນໄປໃດໄປເบิ่ງກັນເລີຍເນາະ ເນາະ ທາງໄປກໍມັນໜ້າຊິແບບຍາກແນ່ ເພາະວ່າຊ່ວງນີ້ກໍເປັນຊ່ວງທີ່ແບບວ່າ ອາດຊິກ່ຽວຂ້າວແລ້ວເນາະ ທາງເພິ່ນກໍຍັงบ่ทันได้แปลง ก็เลยมีตั้งแต่หลุม ขับไวก็บ่ได้พี่น้อง นี่แหละบรรยากาศทุ่งนาแถวบ้านเราก็ตอนนี้ก็คนเริ่มเอาข้าวขึ้นเล้า ถือว่าแล้วหลายแล้วเนาะ อาจสิยังเป็นส่วนน้อยที่ยังข้าวนายังบ่แล้ว แต่ว่าแถวนี้ก็แล้วเบิดละ หนทางบ้านเราพี่น้องบ่ต้องห่วงเลย บ่ยากขนาด ทางแบบโอ้โคตรยากเลย ขับไวบ่ได้เลยพี่น้อง ขับไวหลายก็ยันตกขุม เออนี่ก็ตกพอแฮงกว่าสิไปฮอดวัดเนาะมันก็อาจสิใช้เวลาโดนพอสมควรอยู่ได้ประมาณเกือบๆชั่วโมงพุ่นล่ะพี่น้อง ระยะทางนี่มันก็อาจสิบ่ฮอดดอกแต่ว่าความยากของทางนี่มันก็เลยช้า ตอนนี้บ่าวเดชก็มาฮอดทางใหญ่กันแล้วพี่น้อง เดี๋ยวสิขับรถต่อไปอีกก็อาจสิโดนเติบเนาะเพื่อสิฮอดเนาะ นี่แหละทางไปพี่น้อง ตอนนี้เราก็มาฮอดวัดป่าถ้ำเจียกันแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเราสิเข้าไปเบิ่งข้างในเนาะว่ามันสิสวยงามส่ำใดเนาะ เมื่อกี้นี่บ่าวเดชก็กายทางเข้าพี่น้อง เมื่อกี้นี่กายทางเข้าเนาะ เพราะว่าจำบ่ได้เพราะว่ามาหลายปีแล้วก็เลยแบบว่าจำทางบ่ค่อยได้เพราะว่าเมื่อก่อนมาแล้วก็ทางมันก็อาจสิแบบว่าวัดเพิ่นยังบ่ได้เฮ็ดเนาะ เพิ่นยังบ่ได้บูรณะ เพิ่นยังบ่ได้มีรูปพญานาคอิหยังก็เลย เคยมาหลายปี เคยมาตั้งแต่ปีสองพันสิบเจ็ด ตั้งแต่ปีสองพันสิบเจ็ดมาฮอดตอนนี้ก็ยังบ่ได้มาจักเทื่อ เดี๋ยวเราสิเข้าไปเบิ่งนำกันพี่น้อง เอาเนาะหลังจากที่เราเข้ามาฮอด นี่แหละทางในก็สิขายดอกไม้ธูปเทียนขันมะม่วงบังเบงพี่น้อง นี่ก็ถือว่าเป็น อ่า เพิ่นสร้างขึ้นมานี่ก็ ก็ถือว่าสร้างอาชีพให้กับคนอยู่แถวนี้เนาะเพราะว่า หนึ่งมาก็คนมาเที่ยวแล้วก็มาซื้อ มาซื้ออ่าคันดอกไม้ มาซื้อขันมังเบงเนาะหรือว่าซื้อดอกไม้ ก็สิสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับพี่น้องบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย แล้วไผมาก็ช่วยอุดหนุนกันนี่แหละก็ถือว่ารายได้ทั้งเบิดก็สิเอามานี่แหละบูรณะวัดมา นี่แหละ แต่ว่า บ่ฮู้ว่าสิจอดรถอยู่บ่อนใดเนาะ เดี๋ยวหาบ่อนจอดรถก่อน โอ้นี่แหละพี่น้อง เดี๋ยวเราสิหาบ่อนจอดรถกัน ครับ บ่ได้มีบ่อนฝากรถบ่เนาะ บ่ได้สิพาย่างเบิ่งมาเบิ่งรอบๆกันเนาะว่ามันสิเป็นจั่งใด ถ้ำเจีย ถ้ำเจียนี่แต่เก่าอยู่อยู่อันเทิงนี่ นี่แหละพี่น้องหลังจากที่เราเข้ามาฮอดเนาะบรรยากาศภายในก็สิเป็นประมาณนี้เนาะคนก็อาจสิมาหลายแน่มื้อนี้แต่ถ้าเป็นวันศีลนี่เขาเจ้าว่าคนสิหลายกว่านี้อยู่ อันนี้บ่ได้มาก็บ่ได้มามื้อวันศีลเนาะ นี่แหละพี่น้อง โอ้สวยงามสวยงาม เคยมาตั้งแต่ปีสองพันสิบเจ็ดเนาะมาฮอดตอนนี้ก็ หาสิเคยมาเห็นมาเห็นวันนี้เพิ่นอ่า นี่แหละโอ้มาเห็นตอนนี้ก็โอ้สวยงามกันเลย นี่แหละพี่น้อง วัดป่าถ้ำเจีย นี่แหละวัยรุ่นหนุ่มสาวก็ มาหลายเนาะ ขนาดว่ามันบ่แม่นมาเมื่อวันศีลเด้ถ้ามาเมื่อวันศีลนี่สิหลายกว่านี้ โอ้วิวงามขนาดพี่น้องเหมาะกับการถ่ายรูปเนาะถ่ายรูปนี่ถือว่าออกมาได้งามขนาด เพราะว่าวิวดีเลย วัดป่าถ้ำเจียพี่น้องเอ้ย โอ้คนก็มาหลายโอ้ยังยังบ่แล้วเนาะเพิ่นอาจสิมีแบบว่าเฮ็ด เพิ่มอยู่แต่ว่า นี่แหละ บ่อนนี้เพิ่นก็ยังบ่ทันได้เฮ็ดแล้วกันอยู่พี่น้อง <coughs> แต่ถ้าว่าเพิ่นเฮ็ดแล้วก็คงสิงามกว่านี้หลายอยู่ บ่อนนี้ก็น่าเพิ่นน่าสิก่อเพิ่มอีกแหละพี่น้องแต่ว่าก็ยังบ่ทันได้แล้วเนาะนี่แหละโอ้บรรยากาศดีขนาดเลยน้ำเมื่อก่อนประเทศมานี่น้ำน้ำในบริเวณนี้มันก็อาจสิแบบยังขุ่นเนาะแต่ว่าตอนนี้ก็แบบน้ำใสเลยโอ้นี่แหละพี่น้องตู้อ่าตู้บริจาคเนาะไผมาก็สามารถอ่าทำบุญได้เนาะเพราะว่าการเข้าวัดเข้ามาวัดสิ่งสิ่งที่สำคัญก็คือ การที่เราเข้ามาวัดก็คือสิ่งที่ขาดบ่ได้ก็คือการทำบุญพี่น้องโอ้ในนี่ก็มีปลาเนาะปลาดุกเนี่ยซื้ออาหารปลามาว่านเดี๋ยวบ่ได้สิหาบ่อนตั้งกล้องก่อนนี่แหละพี่น้องมาถ่ายรูปเนาะก็ถือว่ายังบ่กว้างขวางแล้วก็วัดก็ยังเพิ่นก็ยังก่อยังบ่ทันได้แล้วเบิดแต่ว่าคนนี่มาหลายขนาดพี่น้องเพราะว่าอยู่ใกล้ตัวเมืองอ้อลืมบอกไปว่าวัดอยู่ใกล้แคมป์ของนี่เดี๋ยวบ่ได้สิลงไปถ่ายแคมป์ของให้เบิ่งนั่นนี่แหละพี่น้อง <laughs> ขอหวยขอหวยห้ามพลาดเลยพี่น้องเอ้ยขอบอกไว้เลย <laughs> ไปใส่ต่ออุ้ยมาทางนี้เอ๊บโหอ่าเนาะขอกราบสบายดีพี่น้องนี่แหละบ่าวเดชก็มาฮอดวัดป่าเนาะวัดป่าถ้ำเจียทั้งหลังบ่าวเดชนี่ก็สิเป็นพญานาคเนาะอ่าเนื่องจากว่าเมื่อก่อนน่ะ เอฟ ซี ทางฝั่งไทยเพิ่นอยากให้ถ่ายไปเห็นหน้าเนาะมื้อนี้ก็เลยบ่าวเดชก็เลยสั่งขาตั้งกล้องมาแต่ไทยเนาะก็เลยแบบมาได้ถ่ายให้พี่น้องเห็นเพราะว่ามาถ่ายคนเดียวเด้เพราะว่ามาถ่ายคนเดียวแล้วแบบบ่มีคนจับกล้องให้เนาะก็เลยแบบมีปัญหาในการแบบถ่ายถ่ายให้ตัวเองให้ทาง เอฟ ซี เห็นเนาะมื้อนี้ก็ได้มาให้เบิ่งเนาะก็เลยพามานี่แหละวัดป่านี่แหละพี่น้องโอ้สวยงามกันเลยทีเดียว พี่น้องถ้าใครอยากมาเนาะอยากมาวัดป่าถ้ำเจียก็คือ อยู่ที่บ้านอ่าบ้านบ้านท่าสโนเมือง เมืองเมืองน่าสิเป็นเมือง เมืองหยังก็บ่รู้เดี๋ยวสิไปถามเพิ่นก่อน อยู่อยู่เมืองใดอ๋อเมืองไกสอนเนาะอ่าอยู่ที่อันบ้านท่าสโนเมืองไกสอนพี่น้องบ่ได้ก็บ่คิดว่าเมืองไซบุรีเนาะ <laughs> ก็เกือบเกือบเว้าผิดเนาะเพิ่นก็สิเขียนบอกว่ากรุณาปลดเกิบเนาะหรือว่าคนไทยถ้าคนไทยมาก็ถ้าพี่น้องมาแต่ฝั่งไทยก็ถ้าเห็นป้ายนี่ก็ <laughs> บ่ให้ใส่อันเกิบเข้ามาเนาะก็อาจสิอ่านบ่ออก เอฟ ซี ทางฝั่งไทยบ่ได้ก็อยากย่างเข้าไปข้างในอยู่แต่ว่าบ่ได้ค้านปลดเกิบพี่น้อง <laughs> ใส่เกิบผ้าใบมาก็เลยค้านค้านปลดอ่าเนาะอ่าหลังจากที่พามาเบิ่งในโซนนี้เนาะเดี๋ยวบ่ได้สิพาลงไปอยู่แคมป์คลองเนาะอยู่เพราะว่ามันสิติดแคมป์คลองเนาะเดี๋ยวสิลงไปเบิ่งนำกันว่า อยู่แคมป์คลอง มันก็บ่ได้ใกล้กับฝั่งไทยเนาะตอนนี้บ่ได้ก็เปิดใช้ซิมไทยได้สบายๆเลยเพราะว่ามันอยู่ติดกับแคมป์คลองเลยเนาะตอนนี้เดี๋ยวสิพาลงไปเบิ่งกันเนาะแต่ว่าเดี๋ยวสิย่างเดี๋ยวสิย่างไปทั้งโซนนั้นอีกจักหน่อย เดี๋ยวจังสิลงไปเบิ่งกันเพราะว่าตอนนี้คนก็มาหลายแล้วนี่แหละพี่น้องถ้าไผขอหวยก็บ่ควรพลาดเนาะ <coughs> สำหรับบริเวณนี้เพราะว่าทุกคนมานี่ส่วนมากนี่อยากขอเลขขอหวยกันพี่น้อง <coughs> นี่แหละถ้าไผบ่อยากพลาดก็มาเบิ่งเนาะโอ้บรรยากาศแบบสวยงามเลยถ้าไผมีแฟนก็มากับแฟนเนาะถ้าไผมีหมู่ก็มากับหมู่แต่ว่าบ่ได้บ่มีแฟนบ่มีหมู่ก็มาผู้เดียวนี่แหละ <laughs> นี่แหละพี่น้องบรรยากาศโดยรอบเนาะคนก็เริ่มมาหลายกันอยู่ได้คนก็อาจสิลั่งเมื่อลั่งมาเนาะแต่ว่า <coughs> โดยส่วนมากนี่ก็คนก็สิมาหลายทุกมื้อแหล้วเนาะนี่แหละวันนี้ก็สิพยายามถ่ายให้แบบว่ามันงามๆเนาะมาให้พี่น้องเบิ่งนำกันอ่าเนาะอ่านี่ก็เป็น <coughs> บ่ได้ก็อาจจะเป็นวัดเนี่ยนี่ก็เป็นบริเวณทางแคมป์ของเนาะที่ ที่อยู่วัดป่าถ้ำเจียนี่ก็สิติดแคมป์ของเนาะเดี๋ยวบ่ได้ก็สิพามาเบิ่งแคมป์ของนี่เลยพี่น้องทางลง บ่ฮู้ว่ากล้องสั่นกันหรือบ่เนาะเพราะว่าบ่ได้เปิดโหมดกันสั่น <coughs> ครับช่วงบ่เดทมาเมื่อหลายปีก่อนก็แถวนี้ก็อาจสิรกแต่ว่าตอนนี้เพิ่นก็เริ่มปรับปรุงเนาะก็ถือว่าทางย่างลงก็อาจสิบ่ลำบากปานใดในการลงในพี่น้องแคมป์คลอง <coughs> อ่าเนาะพี่น้องเนาะหลังจากมาฮอดตอนนี้ก็บ่าวเดชก็สิเมื่อกลับเมื่อเฮือนกันต่อแล้วเนาะเพราะว่าก็สิขอจบคลิปแต่ลงแต่เพียงเท่านี้ก็เนาะก็ <coughs> ว่าเป็นหวัดพี่น้องก็ขอขอบคุณขอบใจเนาะสำหรับคนที่เข้ามาติดตามชมแล้วก็คนที่กด Subscribe ให้เนาะก็ถือว่าเป็นกำลังใจให้กันก็ขอขอบคุณขอบใจหลายๆขอบใจไปทางอ่าพี่น้องทางฝั่งไทยเนาะก็หลายคนที่เพิ่นเข้ามาอ่ากดติดตามแล้วก็คอยเป็นกำลังใจคอยกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้บ่าวเดชเนาะขอขอบคุณขอบใจหลายๆเนาะก็ถือว่าเป็นกำลังใจดีๆให้กับบ่าวเดชมาโดยตลอดบ่าวเดชก็สร้างสร้างช่อง YouTube มาปีหนึ่งแล้วก็ยังบ่ทันได้ผ่านกฎก็สู้ๆเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวจักมื้อหนึ่งบ่าวเดชผ่านกฎ YouTube เพื่อสร้างรายได้ผ่านเดี๋ยวสิเอาเพลงลงเนาะให้พี่น้องได้ฟังกันรับรองว่าถูกใจเนาะแต่ว่าตอนนี้ก็บ่าวเดชก็สิขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้เนาะขอขอบคุณขอบใจหลายๆพี่น้องสำหรับการติดตามรับชม